พาเพื่อนๆดูบรรยากาศตอนตี 2 ครับ ดูครับ ไฟโรงกลั่นน้ำมันครับ กำลังเผาน้ำมันอยู่ครับ คาดว่าน่าจะเร่งกำลังการผลิตหรือเปล่าครับ เพราะว่าทุกวันก็ไม่ได้แรงแบบนี้นะครับ ไฟโรงกลั่นน้ำมันนะฮะ ติดไฟเยอะๆ ตรงโน้นก็ไทยออยล์นะฮะ ตรงโน้นก็มีการเผาการกลั่นน้ำมันอยู่นะครับ ยาวๆเป็นกิโลกิโลเลยฮะ หลายกิโลอยู่ครับ ตั้งแต่ถนนสุขุมวิทยันไปถึงก้นอ่าวเลยนะครับ ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนครับ มาฝากให้เพื่อนๆดูฮะ ถ้ามันไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ